ผักต่ออีก ถามจริงๆพ่อชอบกินผักจริงเหรอคะเนี่ย
จริงก็
ชัวร์หรือเปล่าคะเนี่ย
จู
ทำไมพ่อชอบกินผักอะคะลูก
เพราะว่าพ่อเบิร์ดอยาก เพราะว่าพ่อเบิร์ดอยาก ตัวใหญ่
อ๋อ
ช่องน้องภาวนาอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ
ค่ะทำอะไรอยู่คะลูก
อะไรคะแม่หันแล้วเหรอ
อัดแล้วค่ะลูกค่ะ
เอา ไม่รู้เรื่องเลย
จริงเหรอ
ถ้างั้นก็
โอเคเล่นอะไรอยู่คะลูก
สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆอยู่กับช่องน้องภาวนาดีซี่เสิร์ฟค่ะ วันนี้ แม่ขังหิวข้าวจังเลย
หรอเดี๋ยวมาทำอะไรกินกันดีนะวันนี้
อ๋อที่เราทำเบอร์เกอร์ไงนี่ไงอุปกรณ์
โอเคเราทำเบอร์เกอร์กันนะคะ
นี่ค่ะ
คุณแม่เตรียมเบอร์เกอร์อุปกรณ์เบอร์เกอร์ไว้
ใส่แฮมไว้แล้วนะคะ
อันดับแรกก็มีเบอร์เกอร์นะคะแล้วคุณแม่ก็เตรียมใส่โบโลน่าลงไปในนี้เรียบร้อยแล้วนะ แล้วคุณแม่ก็จะใส่ไข่ให้น้องนะคะ แล้วคุณแม่ก็จะเติมผักนะคะ
อย่าลืมมีที่คีบตัวนี้กากากอะ
แล้วเราก็ค่อย มาเติมซอสกันนะคะ โอเคเรามาเริ่มทำ
มีที่คีบอันนี้ด้วยค่ะ
เรามีที่คีบด้วยนะคะเอาไว้คีบไข่ค่ะยังไม่คีบค่ะลูกเราต้องวางอันนี้ก่อนนะคะโอเค
เอาลืมไป
เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะคะ
กำลังเล่นสนุก
เอาจานมาวางก่อนนะคะ พอจานวางเสร็จแล้วทำยังไงคะ
เอาลืม
เอาเบอร์เกอร์มาวางก่อนนะคะเอ้ยอันนี้มันส่วนฝาค่ะลูกหนูต้องเอาส่วนนี้ขึ้นมาก่อนค่ะส่วนฐานโอเค
เอา มีแฮมมาผ่านสองชั้น
มีโบโลน่าแล้วนะคะ
สองชั้นเลย
มีให้สองชั้นเลยโอเคเอาวางโบโลน่าชั้นที่หนึ่งก่อนอีก
โอ้ย
ค่ะภาวนาโบโลน่าเอาวางเอาแผ่นออกหนึ่งก่อนค่ะวางบนนั้นนะแล้วหนูก็ คีบไข่ไปวางบนเบอร์เกอร์ <laughs> จ้ะคีบไข่ไปวางบนโบโลน่าเลยค่ะไข่ดาวที่เราเตรียมไว้
เป็นตาสองค่ะ ไข่แตกเลย
ไม่เป็นไรก็เอาใบอื่นใส่ลงไปนะคะ
มีจรวดเด้อ
คุณพ่อทอดให้เป็นแบบ
อันนี้ตกเองนะคะ
ไม่สุกดีนะคะเพราะคุณพ่อเผื่อเข้าไมโครเวฟอีกรอบหนึ่งโอเคคุณแม่ช่วยหยิบนะ
อันนี้ตกเองนะคะ
ค่ะโอเคโอเคเราค่อยๆสไลด์ไปนะคะนี่มาวางไว้บนเบอร์เกอร์
ไข่ใหญ่เกินไปหรือเปล่า
ใส่ผักไหมคะลูกใส่ผักไหม นี่ไงคุณแม่มีผักมาเตรียมไว้ด้วย
โอ้ยพ่อหนูต้องสลัดด้วย
ผักสลัดใส่ลงไปนะคะ โอเคใส่ตามตั้งใจชอบของน้องได้เลยค่ะนี่ ผักหักนิดนึงไหมเด็ดนิดนึงก่อนโอเค
เล็ก
หนูที่ชอบกินผักเหรอคะลูก
ใช่
โอเคโอเค นี่โอเค ผักเติมเข้าไปเลยนี่ โอเคเรียบร้อยพอยังคะลูก
ขอผักเยอะๆนะ
ได้เพราะว่านายชอบกินผักใช่ไหมลูก โอเค
ไข่เป็นใบบัวเลย
อ่ะแล้วเอาโบโลน่าเติมเข้าไปเลยค่ะปิดอีกทีนึงแล้วทำไงต่อคะ
โบโลน่าเล็กเกิน
แล้วเอานี่โชว์ยกขึ้นมาให้ไข่แตกครับทุกคน ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรค่ะอ่ะปิดแล้วยกขึ้นมาโชว์เพื่อนสินี่ไข่แตกไหลมาตรงนี้ไหลมาตรงนี้นี่
ดูไข่แตก
ไม่เป็นไรปิดอ่ะแล้วยกโชว์ขึ้นมาเพื่อนทุกคนนี่
ว้าว
นี่นะคะเดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟก่อนนะคะเพื่อนๆนี่กินได้เลยเหรอ เดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟทำให้แป้งนิ่มก่อนนะคะโอเคเดี๋ยวมาทำอันต่อไปกันเลยค่ะน้องๆโอเคโอเค
ผมว่าพระเจ้าหรอกของคนอื่นแน่ๆ
แม่เห็นแล้วแม่หิวเลยนะเนี่ยโอเคแล้วทำไงต่อคะเอาอะไร
ใส่ผักต่อ
ใส่ผักต่ออีก ถามจริงๆพ่อชอบกินผักจริงๆเหรอคะเนี่ย
จริงก็
ชัวร์หรือเปล่าคะเนี่ย
จู
ทำไมพ่อชอบกินผักอะคะลูก
เพราะว่าพ่ออยาก เพราะว่าพ่ออยาก ตัวใหญ่
อ๋อ แม่ว่าพอแล้วนะ
ไม่ค่ะยังไม่บอก
โอ้ my god เยอะมาก
จะล้มอยู่แล้วเนี่ยธรรมดา จะที่มันมีระเบียบไหม
โอเคโอเคแล้วไงต่อแล้วไงต่อ
เหมือนใบบัวไหมคะ
เป็นอันเรียบร้อยโอเคพร้อมทานเดี๋ยวไปใส่ไมโครเวฟแล้วก็ใส่ซอส
นี่ค่ะ
ภาวนาทานทำยังไงภาวนาค่ะเวลาทานทำไงต่อคะ
นี่ งำ หยิบขึ้นมา
ภาวนาเดี๋ยวมันร่วงลูกไม่ได้อย่างนี้เลยไม่ได้นะคะ
นี่ก็จะหล่น
ขั้นตอนสิคะถ้าเสร็จแล้วต้องทำไงคะ
ไปเวฟเสร็จแล้ว
เอาออกมาแล้วก็ใส่ซอสทานได้เลยไหมขอไปใส่ไมโครเวฟแล้วไปทานก่อนนะคะเพื่อนๆ
ไม่อะพูด
บ๊ายบา
อันนี้ขอวางไว้ในนี้ก่อนได้ไหม
ย ได้ วางไว้บนนี้ก็ได้
ช่องน้องภาวนาอย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะคะ